ไม่เกิดสถานการณ์ที่ทำให้เห็นธาตุแท้ เราก็ไม่ได้รู้อย่างแน่ชัด ว่าเขาเป็นยังไง ว่าเราเป็นยังไง ถูกไหมคะ เสียใจได้นะ โค้ชไม่ห้ามเลย เรามีความรู้สึก แต่โค้ชไม่อยากให้จอมจม การที่เรามัวแต่ไปคิดว่า ทำไมคนที่เราไว้ใจที่สุด คนที่รู้จักกันมา 20 กว่าปี ตั้งแต่เราเด็ก บางคนตั้งแต่เราเกิดเลยเนาะ จะกี่สิบปีล่ะ ทุกอย่างมันมีสาเหตุทางนั้นน่ะ ถ้าอยู่ในสภาวะกันดีๆเนี่ย ไม่ได้มีเกี่ยวกับผลประโยชน์ ไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์สถานการณ์คัดกรองคน คัดใจคน เราก็ไม่ได้เจอถูกไหมคะ มันดีแค่ไหนแล้วที่เราได้เห็น เราจะได้รู้ว่าใครที่เราควรให้เขาเข้าใกล้อยู่ในชีวิตเหมือนเดิม หรือขยับเข้ามา หรือว่าใครที่เราต้องถอยออกมาจากกันและกันแล้ว การโฟกัสปัจจุบัน โค้ชถึงบอกทุกครั้ง ใช้ได้ทุกเรื่อง อดีตกี่สิบปี 5 ปี หรือตั้งแต่เกิดมาเลย ก็ไม่รู้ล่ะ แต่ปัจจุบันเนี้ย มันเป็นยังไง สิ่งที่มองเห็นกัน สิ่งที่ทำให้แก่กันและกันน่ะ ปัจจุบันเนี้ยมันเป็นยังไง สถานภาพ สถานะ ความสัมพันธ์ มันโอเคไหม กอดตนเองเยอะๆค่ะ ปลอบตนเอง รักตนเองมากๆนะ สิ่งนี้เท่านั้นที่ทำให้เราเห็นชัดเจน ใครบ้างที่รักเรา หากเรารักตนเองมากพอ เราจะมองเห็นชัดมากๆเลย เราเกิดมาก็เกิดมาคนเดียว วันที่เราจะไปอ่ะ เราก็ไม่ได้ไปพร้อมกับใครหรอก เราก็ไปคนเดียว วันที่เราเศร้าทุกข์เสียใจใครอยู่กับเรา ตัวเราเอง ตัวเราเนี่ย ร้องไห้สะอึกสะอื้นปลอบใจก็ตัวเราเอง รักตนเองเยอะๆค่ะ ขอบคุณทุกประสบการณ์ เพราะมันทำให้เราแกร่งแน่ๆ เก่งแน่ๆ แข็งแรงขึ้นแน่ๆ